ສະບາຍດີ ເຊົ້າມື້ໃໝ່ ຢູ່ທີ່ບ້ານໂພນຈະເລີນ ເມືອງປາກກະດິງ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ. ຕາເວັນແຍງຕາຂຶ້ນແລ້ວ ເຊົ້າວັນໃໝ່ຂອງເຮົາ ກຳລັງຕຽມໂຕໄປນາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍກຳລັງຕຽມໂຕໄປໄຮ່ໄປນາຕອນເຊົ້າ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນລະດູກ່ຽວເຂົ້າ. ໄປ ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ນາກັນມື້ນີ້ ກ່ຽວເຂົ້າມື້ແລກ. ໄປ ເດີນທາງໄປນາກັນ. ທາງຫຼັງເຮົາເອົາຄົນຈ້າງໄປພ້ອມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກ່ຽວບໍ່ແລ້ວ ມັນຫຼາຍ <laughs> ແຕ່ຄອບຄົວກ່ຽວ. ໄປເດີນທາງໄປນາກັນ. ພາໃຫຍ່ໄປຖ້າຢູ່ນ້ຳກະດິງລະ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີກະ
ໄປ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ຍ່າງ
ໄປໃສ?
ຕັງອີເຈຍຕັງນາ
ໄປນາ ໄປຍ່າງໂພຍ່າງມັນເດີ. ໄປ ເດີນທາງກັນ.
ກ້ອນນະ ມີ 20,000 ນີ້
ພຸ້ນນະ ມື້ນີ້ໄດ້ຢູ່ 10 ປາຍຄົນ ເອົາໄປ 10 ປາຍຄົນກ່ອນ ລະມື້ອື່ນ ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນອີກ. ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວດອກມື້ໜຶ່ງ ຕ້ອງສອງມື້ແຕ່ລະປີ. ຍ່າງລົງຮອດນ້ຳກະດິງແລ້ວ ຕອນນີ້ລົດລົງຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກະດິງຢູ່ທາງໃຕ້ເລີຍ ສົງໄສເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປ່ອຍເຂື່ອນ. ປ້າ ແຫ້ງລົງຫຼາຍ ແຕກຕ່າງຫຼາຍ. ຕອນນ້ຳຖ້ວມນະ ຂຶ້ນມາຮອດພີ້ລະ ປາກທໍ່ພີ້ລະ ຕອນນ້ຳຖ້ວມບ້ານນະ. ອັນນີ້ລົດລົງໄປຢູ່ໃຕ້ພຸ້ນເລີຍ ພໍດີຍ່າງງ່າຍສ່ຳນີ້. ນ້ອງອາທີລົງທ່າຢູ່ນ້ຳກະດິງລະ ມາກັບລຸງທອງອ່ອນ. ຕອນເຊົ້າກໍຊິຄຶກຄື້ນ ຜູ້ໃດກໍໄປໄຮ່ໄປນາ ຊ່ວງນີ້ກ່ຽວເຂົ້າ. ແຕ່ວ່າປີນີ້ບໍ່ມີລົມ ປີກາຍນະລົມແຮງ ປີນີ້ບໍ່ມີລົມເລີຍ ແດດຈັດເລີຍປີນີ້. ພຸ້ນນະ ພາກັນຖ້າຢູ່ເທິງແພລະ. ນ້ຳກະດິງ. ສະຫວັດດີຄັບ. ອະໄລ? ຮອດນ້ຳກະດິງລະ ປ້າ ເຮືອຈອດລຽງກັນສັບລາບ ເຮືອທີ່ໃຊ້ຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນ ໄປໄຮ່ໄປສວນ. ຫາໃຫຍ່ເຮັດຫຍັງ?
สวัสดีครับผม
แจ้เนอะ มัดโซ่ลาเนอะ
TL ครับ เอาซึ่งลึงอยู่วันนี้ นอนตื่นไม่ปลุกเอา นี่นะ กำลังมา อะไรลูก หรอ จกน้ำเลย ไม่ลง เอาที คักบ่ คัก ไปนากัน อันนี้น้ำกระดิ่งแห้งแล้วเด้นี่
น้ำมันเมี่ยงเลย น้ำ
ทั้งหัว ทั้งหัว
เกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งไทยป่ะ
ขับไปฝั่งไทยเด้อ
ประเทศไทยก็ฝั่งนั้นน่ะ
ตอนนี้เฮาขี่เฮือ ใกล้สิฮอดท่าแล้ว ใกล้สิฮอดท่าแล้ว ขี่เรือมาฮอดก็ได้ย่างเข้าไปอีกวันนี้
มันทางลง
ฮอดท่าแล้ว
เจือนลง นะ มาแล้วครับ
ไป ออกเรือ เดินทางต่อ ไปเดินเองนะ ไปรีบขึ้นไปเร็วๆ เมื่อยอยู่ ขึ้นไปฮอดพู้นแม่จังเอี้ยได้ เมื่อยละย่างส่ำนี้ ไปเดิน อยากเก็บแมงไงบักหล้าบ่ นี่นางอีกหน่อย นอนนาท่าตั้งสามคืนแล้ว เสียงก็สิเปลี่ยนจักหน่อย <laughs> เจ็บคอกับไอ อากาศเปลี่ยน <coughs> สวัสดีค่ะ เก็บตัวอะไรคะ
ตัวแจ๋
ตัวแจ๋ โอ๊ย ตกแล้วเหรอ นางเกาะอยู่เกิบนะ จับ
แม่เปิดฝาให้เลย
อันนั้นแฟนกู
โอ้ย คนบรู คนโอ้ย คนบรู ยาวเลย ใช่ ไทยนะ เสือดานเดียวอ่ะ ยาวเลย สุดนั่นแหละ
เมืองภูวง เมืองซานไซ
นี่แหละ
เมืองซานไซ
ฟังคำเมนลูกเสียใจบักฟิล์ม
ຫວຽດກຸງເນາະ ຢາກສະແດງຫວຽດສະຫະລັດ.
เมนลูกเสียใจ
ນີ້ແມ່ນອນນະ ປາສັບເອົາມາ ປາມັນສະກະຈິກ.
ຈຳຂະໜາດເກີນ.
ປັດຈົນວິດ ໄດ້ຄົວເນາະເບີ ເຮົາໜຶ່ງນີ້ຂະໜາດສວດຢູ່ນີ້
ປາຕຽວໄມ່ໝົດແຫຼະ.
ຮ້ານເຕີຽວ ອັນຕາ ເອີ ຈຳພຸດຮ້ານນີ້ແຊບ.
เด็กๆ
ເຂົ້າແມ່ຄ້າ
เด็กเมื่อย
ຂາຍາວຈ້າພັນນະ
เมื่อยเลาะเวม หิวข้าวบาดนี้ LT ทำอะไร หมู่หลายมื้อนี้
กำลังอันนี้เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เอาไปต้มกิน
เอาไปต้มกิน เอาหยังกะปี้นะ บ่ไปต้มกินนะ
บ่ปี้เลย จานกะกินนะจ๊ะ
โอ้
เป็นกำลังนึ่งข้าวครับ
มัน
เมนูแลง
บ่เกี่ยวหรอก แม่กำลังสิต้ม
เฮาสิพากันเข้าบ้านก่อนนะครับ จั่งสิ
LT รอได้ไหม
เครื่องมานอน
รอแม่ได้ไหม
ได้สิ
เพิ่นเอาแล้วอีหลีครับ กลับค่ำจักหน่อยกะ
เดี๋ยวแม่ก็มา
เพราะว่าเหมาไปเลย เบิดท่งครับ
แม่ก็มา
6,400,000 ครับ
ก็นอนอยู่กับ
เบิดท่งนี่
กลับไม่ทันเหรอ
ใช่
16 คน 6,400,000 ครับ พี่น้องหารด้วย 670 ครับ เท่ากับเงินบาทเกือบหมื่น 9,500 ประมาณ 9,500 9,600
บักลุง บักโอย
บักโอย ครับ ดำเท่าไหร่ครับพ่อตอนดำนะจากร้าน
ซ้ำเดียวอยู่เลย
20,000แต่ละปีประมาณรวมน้ำมุ่งน้ำมัน 30,000 เห็ดหน้าครับ
ย่าไม่
โอ้เอาเลยตุ๊ก
เราเบิ่ง
โอ้ยบ่
อย่างยืดนั่นนะ
เนาะเป็นแนวตรงอยู่ในเราเราได้กินคู่มือครับบรรยากาศภูตระบัดฝนพามากเมื่อกี้นี่จากมา
เบอร์พากันออกสิ
แดดเบิดมือแล้วฝนบัดนี้ครับ เขาต้องได้ตากแดดไว้แล้วครับมื้ออื่น
ออกไหมออกไหมพากันออกไหม
อันนี้แดดเอ็มแซมผลตะเย็น
ตุ๊กออกไหม
ตะเวนกำลังสิตกดิน แดดย่ำแรงครับ แบ็คแบ็คแบ็คแค่ยังหืมแบ็คมาอยู่หน้าป่ะแบ็คนี่
แล้วเธออ้วนตัวเองซื้อกาบหรือมกออกมาขี่
แล้วอีนี้ครับ ยังอยู่สองไฮฝนไปพุ่นละ พูดตระบัดเขากัน
ป้ากี่บ้าง
อร่อย อร่อยมากเลย
ว่าพี่อ่อนเยี่ยมไปได้จะค่อยเมื่อแล้วมัน
อิ่มแล้วไหม